เป็นเวลากว่า 4 เดือนแล้วที่ Channel V Thailand สถานีโทรทัศน์ดนตรีและไลฟ์สไตล์ที่ออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงทาง True Vision B32 และ A31 และโรงแรม Ibis ในประเทศไทย ได้ร่วมกันเฟ้นหาหนุ่มสาวไฟแรงที่สามารถฝ่าด่านสุดโหด และเทรนด์เข้มในเรื่องต่างๆ จากโครงการ Channel V Thailand Present Ibis Idol Contest 2009 by Ibis Hotel โดยเหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้รับตำแหน่ง brand ambassador ของโรงแรม Ibis ในประเทศไทยค่ะ และได้จัดรายการร่วมกับ VJ Channel V Thailand เป็นระยะเวลา 1 เดือน นอกจากนี้ยังได้เงินรางวัล 120,000 บาท ทริปท่องเที่ยวเกาหลี 3 วัน 2 คืน พร้อมที่พักโรงแรม Ibis เกาหลี ห้องพักจากโรงแรม Ibis ประเทศไทยฟรีตลอด 1 ปีค่ะ โดยงานนี้จัดขึ้นณลานไอเทรียม 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวัย teen ทั้ง BOY เตชิน ตอนและตุ้ย AF อีกด้วยค่ะ จากนั้นเวลาที่รอคอยก็มาถึง ผู้ที่ชนะการประกวดในครั้งนี้ได้รับตำแหน่ง brand ambassador คนแรกของโรงแรม Ibis ประเทศไทยได้แก่ IB8 น้องเดียวรการใจสุบรรณสาวเหนือที่เพิ่งจบการศึกษาระดับปริญญาตรีมาหมาดๆจากรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ยังไงก็ร่วมให้กำลังใจน้องเดียได้กับการจัดรายการทีวีเป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอ หรือสามารถให้กำลังใจได้ที่ V Sports Studio ชั้น 6 สยาม Discovery ค่ะ